Took it all apart, but I'm wishing I'd stay in the back.
สวัสดีครับ ผมบูมนิสสัน ช.เอราวัณสาขานครปฐมนะครับ วันนี้จะพามาชมนิสสัน Almera นะครับ รุ่นสตาร์ทเริ่มต้นเป็นรุ่น E นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวบูมจะพาไปชมออปชันนะครับ ว่ามีออปชันไหนเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวเดิมนะครับ รับประกันนะครับว่าเพิ่มขึ้นมาในส่วนนี้จัดเต็มจัดหนักแน่นอน คุ้มค่ากับราคาแน่นอนครับ เราก็มาเริ่มที่ด้านหน้านะครับ ถ้าสังเกตนะครับกระจังหน้าของเราจะเป็นทรง V motion ขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมกับตัวโครเมียมนะครับ ตัดด้วยสีดำเงานะครับ และก็โลโก้ของเราจะเป็นโลโก้สัญลักษณ์แบบใหม่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของตัว กุญแจรีโมทนะครับ ก็เป็นกุญแจแบบใหม่แล้วนะครับ ตัว E ก็เป็นกุญแจแบบใหม่แล้วนะครับ อ่าต่อไปนะครับที่พิเศษมากไปกว่านั้นนะครับ ของเรานะครับรุ่น E ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นี้มี push start มาให้แล้วนะครับ อ่าต่อไปนะครับจะเป็นถุงลมนิรภัยนะครับ เรามีเพิ่มมาให้ถึง หก ลูกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเบาะผ้าลายใหม่นะครับ ก็ชมสเปคตัวรถรุ่น E ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับบูมจัดแคมเปญนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นี้มาพร้อมกับออปชันที่ครบครันจัดเต็มขนาดนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อบูมมาได้เบอร์และไลน์หลังท้ายคลิปนี้นะครับ แคมเปญนี้รับประกันว่าโดนใจใครหลาย ๆ คนแน่นอนครับ สวัสดีครับ